พี่ต้องต้องเป่าด้วย เรือกระตุกเรือกระตุกเรือกระตุก ไปหัวพี่ พี่ดึงขึ้นหน้าหน่อยมองไม่เห็น
เอาก่อน
มองไม่เห็นมองไม่เห็น พี่ดึงขึ้นหน้าหนึ่งมองไม่เห็น
โอเค
พอพี่พอพี่
โอเคตบหน้าก่อน โอเค
ไป
ดูเขาดูเขา ไหลพอกันไหลพอกัน
เย้เช่เฮ้ยขอถ่ายรูปแล้วนะไอ้อ้วนมาถ่ายรูปด้วย
เอาละ เริ่ม เริ่มไม่ดี เริ่มไม่ดีเลย เริ่ม เริ่มไม่ดีเลย เออไม่นิ่งเลย เริ่มไม่ดีเลยแค่ขึ้นแค่ขึ้นสังเวียนก็ล่วงแล้ว
ดูอ้วนดูอ้วนบ้าง
เปล่า ไม่เอาไม่มีไฟ อ้วนไหลดิอ้วน
มายืนตรงนี้มาลูกโดนแดด
ไม้แม่งหักกลางเลย
นี่แดดร้อน
ไอ้ปอน
เฮ้ย
จมน้ำไป
เอาเรื่องเอาเอาเร็วเร็วเร็วโอ้เดี๋ยวไล่ลงน้ำชกชกไปสมศักดิ์ศรี
เอา ใส่ชูชีพก่อนเอานี่เลยดีกว่าอ่าไปไปเอานี่หน่อยใส่ก่อนใส่ก่อน ไปมันไอ้มันครบเอออาจจะครบ เอาใส่เขาหน่อย ใส่ให้หน่อยใส่ให้หน่อย
อ้วนเดินดิ
เดินไม่ได้ได้สัตว์
ใส่ดิ
อย่างนั้นเลยนี่เนี่ยล่วงเลย จ๊อบเลื่อนแอปไปใกล้ไป
วันวัน วันจะต่อยหรือจะเอามีด
โหบางไอ้บามปาม
กูเอกกูเอก
แอมจอกมา
บัวขาวบัวขาว
เฮ้ยพวกขาพวกขาไปพวกพวก
ไปก่อน
อันนี้บัวเขียวแล้วพี่
ถ่ายรูปหน่อยนึงโอ
มองไม่เห็นอ่ะ
้
ฉันมาก่อนนะ
อุ้มอุ้มอุ้ม
มีท่ายิงธนูปะเนี่ยบัวขาวอ่ะ
อุ้มดู
อ่า
ไหว้ครูก่อนท่ายิงธนูบัวขาว
นี่นี่นี่
เล่นมา เล่นมา เล่นมากลับ เอาเอาเอา
เฮ้ยไม้หักไม้หัก
เอาเร็วเร็วเร็ว
โอ้ยมีคนหนึ่งนี่ มีคนหนึ่ง
เฮ้ยมึงแน่จริงมึงจะมาหากูบอกเลยเสียง ขาวเลย
มามาแม่
เสียง อ่า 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 กูขาไม่ค่อยดีมึงมาเลยบอกมึงมาเลยอ่าอ่ามึงไปอีกอ่ามึงไปอีกแน่ อ่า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 
อ้วนมึงใส่อย่ายั้งนะเว้ยใส่อย่ายั้ง มัดเยอะมากเลยอย่ายั้ง
เอาอีกเอาอีกว่าอะไรอีก
กระลุกยุดไว้
มา ไอ้เหี้ยมา เฮ้ย หักหักไม่หักหัก เอาอีกเข้าอีก ไอ้บัวดำ
เอาเอาเอาฝั่งไหนดีกว่า
พูดตามนี่ไอ้บัวดำ
เอาบอก
ใครจะล่วงใครจะล่วง
เหลือ
ฮะ
อ่า อ่า
สองมาแก้ก่อนไปค่อยต่อย
ยังไม่
กูว่ายังไม่ตายอ่ะไม่พี่กลัวออกก่อนอ่ะอ่า
แกก็ยังไปอีก หักมันก็หัก
ไอ้บัวขาว
เอา
ไอ้บัวขาว มึงตายแน่
เอาอ่ะ
โอละลาโอละลา เอาเลยเอาเลยเอาเลยอย่างนี้นะพูดเลย โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ย
มาเจียวเองอ่ะ
เออเอาสองสองในสามสองในหนึ่งสองในหนึ่ง
เขาจะแพ้
โอ้กระนอง
โอ้ย
อย่าอย่านะครับ
ออกให้วะ
บัวคอครับบัวคอ
ไม่ถนัดหมวก
ถอดหมวกให้หน่อยเด็กครับ
เฮ้ยหมวกมือหน้าโต๊ะหน้าโต๊ะ หน้าโต๊ะ
กอบ
โต๊ะ
กอบ
หน้าโต๊ะ
กอบ
ถอดหมวกให้พี่แอ๊ดก่อน ถนัดหมวก
ต่อยกันไม่ได้
ใส่ตัวอย่างเดียวไง
ทำต่อยหน้านะ
ต่อยปากแทน ต่อยปาก เราไม่ต่อยเดี๋ยวต่อยปากแทน
ผมขวัญไม่ต่อสู้
ไม่น่าเปลี่ยนเกงเลยอะพี่ยังไงก็ไม่เปียกหรอก
โย้ยมันคมไม่ได้
พี่ใส่ไปทำไม
วัน ห้าร้อย
ก็มันน่ะนะ
แอนมากินจ่ายเหรอ
ไปพี่ว่า
เก็บห้าร้อย
เอาอ่ะ
หาเร็วดิ
โอ้ย คนพิการเนาะ
หาเองนะผมอยู่เฉยๆแล้วนะ
ต่อยแตกแจกดอง
ว่าก็ต่อยได้คนพิการเนาะ
เออ เออ
ใครกับโปกไม่เท่ากันเลยสองข้าง
ปล่อยหน้านะ กันลวกกันลวก
อ่า
ปล่อยหน้าครับ
คนพิการ
โอ้นะผมอยากจะถึงฝั่งน้าอยู่แล้วเนี่ย อย่ามาอย่ามา เอายังยังไม่ชกชกก็จะบอกขอเข้าไปก่อน
แล้วมีใจไปต่อยถึง
กอดคอก่อน
กอดคอก่อน
มาอย่างนี้มีถ้าขยับนี่ก็เหนื่อยแล้ว นิดเดียว นิดเดียวนิดเดียว
อ้าวพร้อมยังพร้อมยังพร้อม
ชนใหม่อ่ะชนใหม่อ่ะ
จับมือก่อนชนชน
พร้อมพร้อมพร้อมชูรวมชูรวมเอ้ย
ตายก่อน อะไรไม่รู้ ตาโกงเต็มที่เลย
เออฝั่งนี้ฝั่งนี้
ไปไม่ได้ไปทำไม่ได้ชนหมัดเนี่ยชนหมัดเนี่ย
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ เฮ้ย
เฮ้ยพี่สังมาพี่สังมา เอาลงฟัง โดนต่อยกันลงฟัง
ให้พี่แอ๊กจับมาให้พี่แอ๊กหันหัว
โอ้โหนรก ว่าเริ่มต่อยอะกูหนัก ก็เอาหมวกอันนี้ ต้นเอาออกให้หน่อยดิ